ถ่ายตีกินข้าว
มันไม่ให้มันอื่นหรอกมันเยิ้ม
นี่ครับบรรยากาศยามเช้า
เฮ้ยอย่าเป็นไรเดี๋ยวเขาจะด่าเอา
นี่
ดูละมาแล้วน่ะพูดถึงมาแล้วน่ะ
นี่ครับลงท่อครับผม
วาชาดี
จัดไปพี่จัดไป นี่บอยแบนด์มาแล้วครับ นี่ นี่ครับ อยู่โรงงานท่อก็ต้องขายท่อครับผม
เนี่ย ยูทูบเบอร์เหรอ ปั๋งคุง Channel นะครับ
ตัดไปครับผม นี่อาคารผมครับผม นานแล้วไม่ได้รีวิวครับผม นี่ครับ